ก็สวัสดีนะครับใน EP ที่แล้วนะครับ เราพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนไอคอนโลโก้ของแอปเรานะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อแอปนะครับ ส่วนใน EP นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำตัวสกรีนหน้าจอนะครับ เวลาที่เราเปิดแอปขึ้นมานะครับ เราก็จะทำการสกรีนเอาโลโก้หน้าจอขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการหน่วงเวลาไว้สัก 3 วินาทีนะครับ แล้วก็เข้าสู่หน้าหลักนะครับ หลักการทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะรันให้ดูนะครับ ขณะที่เราเข้าแอปใช่ไหมครับ ช่วงที่แอปมันทำงานนะครับ มันจะทำการโหลดหน้าหนึ่งขึ้นมานะครับ เราเรียกหน้านี้ว่าสกรีนนะครับ เสร็จแล้วในตัวหน้าสกรีนเองนะครับ มันก็จะมีโลโก้ปรากฏใช่ไหมครับ แล้วก็มีข้างล่างนะครับ ที่หมุนสถานะนะครับ เราหน่วงไว้ประมาณสัก 3 วินะครับ เสร็จแล้วมันก็จะไปที่หน้าหลักนะครับ โอเคนะครับ มาลุยกันเลย ก่อนอื่นนะครับ ผมจะทำการสร้างไฟล์อีกไฟล์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า first screen นะครับ ตัว first screen เองนะครับ จะเอาไว้เก็บตัวโลโก้แล้วก็หน่วงเวลาไว้ 3 วินะครับ แล้วก็ให้มันค่อยเข้าเมนูหลักอีกทีหนึ่งนะครับ ผมตั้งชื่อว่า first screen dart นะครับ ใน first screen dart ผมให้เป็น stateful widget นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมก็ตั้งชื่อว่า first screen นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะทำการปรับตัวไฟล์ main.dart นะครับ เขียนแอปด้วย Flutter นะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าไฟล์หลักนะครับ ไฟล์หลักของระบบเลยคือไฟล์ main.dart นะครับ เวลาที่แอปมันรันเนี่ยนะครับ มันจะมาที่ main.dart ก่อนเป็นตัวแรกนะครับ เสร็จแล้วค่อยจะไปที่อื่นนะครับ ทีนี้อันนี้ผมลบทิ้งเลยนะครับ ผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็จะใช้แค่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะเรียกใช้ตัว first screen ตัวนี้นะครับ ผมก็ก๊อปมานะครับโอเควางลงไปนะครับ แล้วก็ไป add เข้ามา import เข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นตัวแปรแบบ constant นะครับ โอเคนะครับ หลักการทำงานก็คือเมื่อเรารันแอปใช่ไหมครับ ตัวแอปก็จะเลือกใช้ไฟล์หนึ่งชื่อว่า main.dart เป็นไฟล์หลักนะครับ เสร็จแล้วตัว main.dart นะครับ ก็จะไปเรียกใช้ไฟล์ first screen นะครับ ในตัว Material App นะครับ ซึ่งเป็น Home นะครับ ก็เลือกเข้ามาแล้วก็มารันภายใต้ตัว Home ของ Material ที่อยู่ในตัวไฟล์ main เนี่ยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมรันเลยแล้วกันนะครับ จะได้มองเห็นภาพ ช่วงเรารันนะครับ เราก็รอสักครู่นะครับ คือทุกครั้งที่เรารันเนี่ยนะครับ มันจะมีรันอยู่ 2 แบบนะครับ รันทั้งหมดของแอปนะครับ มันก็จะทำการ build นะครับ build ไฟล์ APK ขึ้นมานะครับ แล้วก็รันแล้วกับ refresh นะครับ นี่มาแล้วนะครับ ตอนนี้หน้าดำๆที่เป็นขีดกากบาทตัวนี้ก็คือหน้า first screen นะครับ ซึ่งเป็นหน้าเปล่าๆและยังไม่ได้แต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาแต่งตัวไฟล์ first screen กันนะครับ นี่ผมปิดไปก่อนนะครับ ทีนี้ในตัวไฟล์ first screen นะครับ ผมจะทำการ เปลี่ยนค่านี้นะครับ เป็นอันนี้เป็นคอนเทนเนอร์นะครับ แล้วก็ในตัวคอนเทนเนอร์นะครับ ผมจะใช้ widget ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า decoration นะครับ decoration ก็คือเป็นการไล่สีของแอปนะครับ decoration นะครับ เสร็จแล้วก็บอกว่าให้ box decoration เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นแบบไล่สีนะครับ ก็คือ gradient นะครับ ซึ่งมีอยู่ 2 แบบนะ แบบที่เป็น linear นะครับ linear gradient ก็คือมันก็จะไล่สีเป็นเส้นตรงนะครับ ใน EP นี้ผมจะใช้ตัว linear gradient นะครับ แล้วก็ตัว linear gradient เองนะครับ เขาจะให้เราใช้สีนะครับ อยู่ 2 สีนะครับ ก็คือสีที่เป็นสีหลักนะครับ ในที่นี้ก็คือ ผมจะให้เป็น color นะครับ อันนี้สีหลักนะ color dot orange นะครับ ผมจะให้สีหลักผมเป็นสีส้มแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อันนี้ใส่ S เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะครับ จะเป็นสีพื้นก็คือสี background นะครับ ผมก็จะให้เป็น color นะครับ color ที่เป็นสีขาวแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจัดโค้ดก่อน ตัว linear gradient นะครับ ตัวนี้ให้เป็น constant นะครับ ทีนี้ผมจะลองรันแอปดูนะครับ เรามาที่ไฟล์ main แล้วก็รันใหม่ มาดูว่าผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ สีที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือไล่จากโทนสีที่อยู่ซ้ายมือไปขวามือใช่ไหมครับ ฝั่งขวามือนี่ก็คือจะเข้มหน่อยนะครับ เป็นสีส้ม ซ้ายมือก็เป็นสีขาวนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าสีที่มันไล่นะครับ มันจะมีพื้นที่เป็น background เนี่ยก็คือสีขาวนะครับ พื้น background คือสีขาวนะครับ แล้วก็ค่อยเอาสีส้มมาไล่ระดับสีอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากไล่แบบอื่นนะครับ เราต้องใช้คำสั่งเพิ่มนะครับ ผมก็จะเพิ่มคำสั่ง begin นะครับ เข้าไปนะครับ เพื่อเริ่มต้นว่าเราจะไล่สีตั้งแต่ระดับไหนนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง factorial นะครับ offset นะครับ ก็คือ dx ก็คือตั้งแต่แกน x นะครับ แกน x ถ้าแกน x ที่เป็น 0 0 นะครับ แล้วก็แกน y ที่เป็น 0 0 นะครับ มันก็จะเริ่มตั้งแต่ตำแหน่งที่มุมบนสุดเนี่ยนะครับ มุมซ้ายสุดของแอปนะครับ ดูตามผมนะ มุมซ้ายสุดของแอปตัวนี้ก็คือ x 0นะครับ y 0นะครับ แต่ถ้ามุมขวาสุดด้านล่างเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ x ก็จะเป็น 1 y ก็จะเป็น 1 นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไล่ระดับสีนะครับ ผมจะให้มันไล่ตั้งแต่มุมซ้ายสุดด้านบนนะครับ ซึ่ง x เป็น 0 y เป็น 0 นะครับ ไล่ลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะใส่ค่า end นะครับ ค่าสิ้นสุดว่าผมจะให้มันสิ้นสุดที่ตำแหน่งไหนนะครับ end แล้วก็ใช้คำสั่ง factorial offset เหมือนเดิมนะครับ dx ผมจะให้สักประมาณ 0.6 นะครับ แล้วก็ dy ผมจะให้สัก 0.5 แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ 0.0 ก็ 0.0 x กับ y คือตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น x ที่เป็น 0.6 ก็ประมาณนี้นะ x 0.6 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ y 0.5 ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ มันก็จะไล่มาสีขาวก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ มันจะไล่มาแนวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเข้มหน่อยเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็จะตัดตรงนี้ข้างล่างก็เป็นสีขาวนะครับ ทีนี้ผมทำการ refresh นะครับ ดูว่าทำการ refresh restart ตัวแอปให้มันรันขึ้นมาใหม่นะครับ นี่มาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าด้านบนก็จะเป็นสีส้มใช่ไหมครับ ข้างล่างก็จะเป็นโทนขาวนะครับ อันนี้คือหลักการนะ ต่อไปมันจะมีตัวหนึ่งเขาเรียกว่าอีกตัวหนึ่งก็คือ Title Mode นะครับ ก็คือโหมดของการทำงานของเขานะครับ ว่าเราจะให้ Title Mode ทำงานแบบไหนนะครับ ทีนี้ Title Mode มันก็มีหลายตัวนะครับ มีแบบที่เป็นแบบ clamp นะครับ ตัวแรกนะครับ ผมก็รันก่อนนะครับ refresh ไปอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือตัวปกตินะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือตัวปกติคือตัวนี้นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นแบบ decor นะครับนี่ decor นะครับ run decor สิครับ decor ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีแบบ mirror นะครับ mirror นะ mirror ก็จะเหมือนกับเอาภาพที่เป็นสมมาตรกันมาแบ่งครึ่งกันนะครับ เป็นแบบ mirror นะครับเฮ้ย mirror ก็สวยนะผมว่า อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ repeat นะครับนี่ repeat ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น value นะครับ value ก็คือให้ใส่ค่านะครับ ผมใช้ตัว mirror แล้วกันนะครับ ผมว่ามันสวยดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ mirror นะครับ นี่แอปเราก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เวลาเรารันทั้งหมดนะครับ ผม stop กันนะครับ แล้วก็เวลารันทั้งหมดรันเริ่มต้นใหม่นะครับ มันก็จะเริ่มรันที่ไฟล์ main.dart ก่อนใช่ไหมครับ เสร็จแล้วในตัว home มันก็จะ call มาที่ไฟล์ screen ตัวนี้นะครับ ไฟล์ screen ก็เอาตัวคอนเทนเนอร์นะครับมาโชว์นะครับนะครับ ก็ประมาณนี้ได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ เราจะใส่ตัวโลโก้เราลงไปบนแอปนะครับ ผมจะใส่โลโก้ลงไปตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะสร้างโฟลเดอร์นะครับ ไว้เก็บรูปภาพนะครับ อันนี้ผมจะสร้างโฟลเดอร์นะครับ ชื่อว่า image นะครับ เอาไว้เก็บรูปภาพนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้รูปเดิมเลยนะครับ ผมคัดลอกนะ แล้วก็วางลงไปในนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นแอป PNG นะครับ ที่ทำอย่างนี้เพราะว่าผมจะแยกตัวรูปภาพที่ใช้ทำเป็นไอคอนนะครับ กับรูปภาพที่ใช้ทำเป็นไฟล์สกรีนนะครับ ในหน้าจอหลักเรานะครับ ก็คือตัวไอคอนนะครับ ผมที่ทำอย่างนี้เพราะว่าผมต้องการที่จะแยกนะครับ รูปภาพ 2 รูปออกจากกันนะครับ ก็คือในตัวไอคอนนี่นะครับ จะเป็นรูปไอคอนของโปรเจกต์เราใช่ไหมครับ ส่วนตัวแอป .png นะครับ จะใช้เป็นภาพสกรีนตอนที่เข้าหน้าแอปนะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนภาพได้นะครับ ก็คือถ้าเราอยากจะใช้ภาพอื่นก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมเตรียมมารูปเดียว ผมก็จะเอารูปนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราทำการเซตตัว pubspec นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเราทำงานเกี่ยวกับรูปภาพเราต้องมาเซตค่าใน pubspec ก่อนนะครับ ซึ่งเวลาเซตค่านะครับ ผมก็จะใช้คำสั่ง assets นะครับ assets ที่เกี่ยวกับรูปภาพนะครับ แล้วก็บอกว่ารูปภาพที่เราเก็บนะครับ เราเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ผมเก็บไว้ที่ Android ใช่ไหมครับ Android ใน Android ก็จะมี Assets นะครับ อันนี้คือที่เก็บนะครับ เก็บไว้ที่ Image ใช่ไหมครับ นี่นะครับ ผมเก็บไว้นี่นะครับ ไฟล์ผมนี่นะครับ อันนี้ก็คือในภาพรวมนะครับ ว่าอะไรก็ช่างที่มันอยู่ใน Image ของ Assets ตัวนี้นะครับ มันก็จะเห็นหมดนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือเราใช้ทีละรูปเลยนะครับ ก็คือบอกว่าเอ้ยถ้าเรามีการทำงานเกี่ยวกับรูปภาพเนี่ย กี่รูปก็ช่างนะครับ เราก็ประกาศในนี้ไปเลยนะครับทำได้2วิธีนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมใช้ทั้ง2วิธีนะครับ ทั้งที่เป็นภาพรวมนะครับ กับที่เป็นเฉพาะรูปภาพนะครับอย่างนี้ต้องเป็น PNG นะครับ PNG โอเคนะครับ เมื่อเราประกาศแล้วว่าเฮ้ยเราเก็บรูปภาพที่เป็นแอป PNG เนี่ยไว้ที่นี่นะครับ เราก็ทำการเขียน path ของ pubspec นะครับ ต่อไปเราก็มาไฟล์สกรีนนะครับ เพื่อเลือกใช้ตัวรูปภาพนะครับ มาแสดงผล ผมจะเอาโลโก้นะครับ มาแสดงผลไว้ตรงกลางตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้คำสั่งนะครับ widget ที่เป็น child นะครับ child แล้วก็คอลัมน์นะครับ ทีนี้ในตัวคอลัมน์เองนะครับ ผมจะใช้ตัว main axis alignment ตัวนี้นะครับ กับ cross axis alignment นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น main ก่อนนะครับ ก็จะเป็น main นะครับ Main axis alignment นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมตั้งค่าไว้ที่ center นะ มันมี center นะครับ มี end มี start นะครับ มีหลายตัวอยู่นะครับ แต่ว่าผมต้องการเอาโลโก้นะครับ ไว้ตรงกลาง ผมก็ใช้ตัว center นะครับ เสร็จแล้ว ผมก็บอกว่า cross นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมต้องตั้ง axis alignment นะครับ มันก็จะมีทั้งที่เป็น center เป็น start เป็น end พวกนี้นะครับ ผมเอาไว้ที่ตรงกลางแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วในตัวคอลัมน์นะครับ เราตั้งค่าเสร็จแล้วต่อไปเราก็ใช้คำสั่ง children นะครับ children ตัวนี้ผมให้เป็น widget แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วผมจะใช้ตัว image นะครับ image access นะครับ เพื่อหาว่ารูปภาพที่เราเก็บไว้ เราเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เราก็ใส่path รูปภาพไปนะครับ ผมเก็บไว้ที่ Android นะครับ แล้วก็ตัว Assets นะครับ ตัว Image แล้วก็ตัวแอปใช่ไหมครับ ทีนี้ใส่จุดให้มันด้วยนะครับ เดี๋ยวมันไม่ขึ้นนะครับปิดตรงนี้นะครับ ใส่ height เข้าไปด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ความสูงของรูปภาพเรา มันอาจจะทำให้รูปภาพเราไม่แสดงภาพออกมานะครับแบบเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูโค้ดนะครับ ผมใช้ชายนะครับ ที่เป็นชนิดคอลัมน์นะครับ แล้วก็บอกว่าให้ main axis alignment แสดงอยู่ตรงกลาง แล้วก็รูปภาพผมเป็น cross alignment นี่เป็น center อยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นมันก็จะมาโผล่อยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็ใช้คำสั่ง image access นะครับ path ของแอปที่ผมไปหารูปภาพไปนะครับ มันต้องสัมพันธ์กันกับ pub space ตัวนี้ด้วยนะครับ ต้องเป็นอันเดียวกันนะครับ ถ้าเราไม่ตั้งค่าไว้นะครับ มันจะหาไม่เจอนะครับ ทีนี้พอมันหาเจอแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะเอาภาพมาแสดงนะครับ เราก็บอกว่าให้ความสูงของภาพเนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับ 250 นะ คือถ้าภาพเราเป็นแบบสี่เหลี่ยมด้านเท่านะครับ เราก็เอาค่าความสูงค่าเดียวพอนะครับ แต่ถ้าเราเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เราก็จะตั้งความสูงความกว้างด้วยนะครับ อันนี้ผมเป็นแบบสี่เหลี่ยมด้านเท่านะ ต่อไปผมก็จะทำการ restart นะครับ refresh มาหนึ่งครั้งนะครับ ดูว่าแอปผมจะแสดงโลโก้ตรงกลางไหมนะครับ นี่มาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปผมจะใช้ตัวแพ็กเกจตัวนี้ชื่อว่า flutter_spinkit นะครับ ผม enter ไปนะครับ ตัว flutter_spinkit ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่ทำให้รูปภาพโลโก้เราตอนที่มาโหลดมามีเอฟเฟกต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เราจะวางไว้ใต้รูปนะครับ ในแอปเรานะครับ ขณะที่แอปทำงานนะครับ ตรงนี้ผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ เสมือนว่าตอนนี้แอปกำลังโหลดอยู่นะครับ แล้วก็หน่วงเวลาไว้ 3 วินาทีนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าหน้าหลักนะครับ โดยใช้ตัวแพ็กเกจตัวนี้นะครับ วิธีติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ ก็ทำการเพิ่ม flutter_spinkit นะครับ เป็นเวอร์ชัน5.2.1 นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดละโอเค เวอร์ชันล่าสุดอัปเดตเมื่อ 7 เดือนที่แล้วนะครับ ผมก็จะทำการติดตั้งเลยนะครับ ผมก็จะทำการก๊อปตัวนี้นะครับ แล้วก็กลับเข้ามาที่ตัว Pub Space เรานะครับ วางมันไว้ตรงนี้นะครับ Enter ลงมานะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการบันทึกนะครับ ให้มันทำการ refresh หนึ่งค่านะครับ เพื่อทำการโหลดแพ็กเกจลงมาในเครื่องเรานะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาใช้ตัวแพ็กเกจตัวนี้กันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องก่อนว่าเราจะใช้ตัวไหนนะครับ เป็นตัวเอฟเฟกนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ เป็น spinning line นะครับ ก็ copy มานะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเขียนนะครับ ให้มันแสดงต่อท้ายแอปนะครับ แล้วก็บอกว่า spin นะครับ kit นะครับ แล้วก็เอาค่าที่เราก๊อปมาวางลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ค่าสีให้มันว่าสีที่เราต้องการให้มันแสดงนะเป็นสีไหนนะครับ color นะครับ สีที่ผมต้องการให้แสดงนะครับ เป็นสีส้มก็คือ orange ใช่ไหมครับ orange นะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการ add ค่ามานะครับ ตัวนี้มันมีขึ้นนะครับ เราก็มาเพิ่มข้างบนนะครับ import spinkit เข้ามานะครับ import ตัว package นะครับ package ที่ชื่อว่า flutter นะครับ flutter underscore นะครับ spin kit ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น flutter นะครับ spinkit underscore นะครับ spinkit dot dart เข้ามานะครับ โอเคนะครับ ปกติตัวนี้มันจะมาอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้ามันไม่มาแล้วก็มาเขียนเพิ่มนะครับ ผมก็จะเซตให้มันเป็น constant นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ ต่อไปผมจะลองรันนะครับ รันใหม่เลยนะครับ แล้วก็มาดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ตัว SpinKit เองนะครับ ก็จะแสดงสถานะอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับมันชิดกันอยู่ใช่ไหมครับ ตัวรูปภาพเองกับตัว SpinKit เนี่ยมันชิดกันนะครับ ผมจะใส่ sized box ตรงนี้นะครับ เป็นไซส์ขนาดความสูงประมาณสัก 50 นะครับ อันนี้เป็นตัวแปรแบบ const นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ลอง restart ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ จะมีระยะห่างอยู่ประมาณ 50 นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเรามาทำการหน่วงเวลาไว้สัก 3 วินาที แล้วก็ไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ ผมจะทำการสร้างคลาสอีกหน้าหนึ่งขึ้นมานะครับ ผมจะให้มันเป็น stateless widget นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า second page นะครับ เป็น stateless นะครับ second นะครับ page นะครับ เป็นหน้าที่ 2 นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ตัว return นะครับ ผมจะให้เป็น scaffold นะครับ โอเคนะครับ ใน scaffold ผมก็มี app bar นะครับ มี app bar app bar ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็บอกว่า app bar ผมเป็น title นะครับ title ผมก็มีข้อความว่า text นะครับ ใส่ text เข้าไปก่อนนะครับ ข้อความผมก็จะเขียนว่า second นะครับ page นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วต่อจาก app bar นะครับ เดี๋ยวผมจัดก่อน อันนี้ให้เป็นตัวแปรแบบ const นะครับ เสร็จแล้วต่อจาก app bar ผมจะเป็น body นะครับ body ผมนะครับ เป็นแบบ center นะ ผมจะให้แสดงข้อความหรือว่าข้อความที่ผมสร้างขึ้นนะครับ อยู่ใน center นะครับ แล้วก็ชายนะครับ เป็น text ข้อความ text ว่า this นะครับ is the second นะครับ page ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่สไตล์ตัวหนังสือไปด้วยนะครับ เป็นสไตล์ตัวแรกเป็น text นะครับ text style ก่อนนะครับ text style ผมจะเป็นฟอนต์ชนิดของขนาดของฟอนต์นะครับ font size ก่อน font size ผม 20 นะครับ ประมาณ 20 เสร็จแล้วตัวที่ 2 ผมเป็น color นะครับ สีของฟอนต์นะครับ color ผมนะครับ ผมจะใช้ color ที่เป็น orange นะครับ ตัวนี้ต้องเป็นตัวใหญ่ เป็นแบบ orange นะครับ Orange นะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจัดหน้ามันก่อนนะครับ ในตัว Orange เองนะครับ ก็จะมีชนิดของฟอนต์นะครับ ก็เป็นฟอนต์ Family นะครับ เป็นแบบ Arial นะครับ ผมใช้ฟอนต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ความหนา หนาประมาณสัก W 500 นะครับ ใส่ค่าเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้เซตเป็นตัวแปรแบบ const นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะทำการตั้งเวลาโดยใช้ตัว widget ที่เป็น timer นะครับ หน่วงไว้ 3 วิ เสร็จแล้วก็จะ call มาที่หน้านี้นะครับ ต่อไปจะทำการสร้างตัวฟังก์ชัน timer นะครับ เพื่อหน่วงเวลาไว้ 3 วินาทีนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยให้มัน call ไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ในตัว timer เองนะครับ มันจะทำงานไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ฟังก์ชันตัวหนึ่งที่ชื่อว่าฟังก์ชัน init state นะครับ init state นะครับ เป็นฟังก์ชันที่สำคัญนะ ผมถือว่าสำคัญเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวแรกนะครับที่มันจะทำงานก่อนเพื่อนนะครับ ในแต่ละหน้านะครับ เวลาที่มันโหลดหน้าแต่ละหน้าขึ้นมานะครับ เราก็เขียน init state ดักไว้ว่าเราอยากจะให้ตัวไหนนะครับทำงานภายใต้ init state นะครับ เราก็ใส่ init state ไปนะครับ ทีนี้นะครับผมอยากจะให้ตัวฟังก์ชันไหนทำงาน ผมก็มาเขียนไว้ใน init state นะครับ ในหน้านี้นะครับที่เป็น first screen นี่นะครับ เมื่อเราโหลดหน้า first screen ขึ้นมานะครับ init state จะทำงานก่อนเพื่อนทำงานก่อนคอนเทนเนอร์ข้างล่างอีกนะครับ ทีนี้ใน init state ทำงานนะครับ มันก็จะเลือกใช้ฟังก์ชัน timer ขึ้นมานะครับ ให้ฟังก์ชัน timer นะครับทำงานเป็นฟังก์ชันแรกเลยนะครับ ทีนี้ในตัวฟังก์ชัน timer เองนะครับ สิ่งที่มันต้องการก็คือเราต้อง add library ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า async นะครับเข้ามานะครับ มันจะวางไว้ข้างบนนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการหน่วงเวลานะครับ เข้าไปในฟังก์ชัน timer นะครับ ผมใช้ widget ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า duration นะครับ duration เองนะครับ เป็นตัวที่ใช้ในการหน่วงเวลานะครับ มันสามารถที่จะหน่วงเวลาได้หลายนะครับ หลายตัวนะครับ เป็นทั้งแบบที่เป็นชั่วโมงนะครับ นาที วินาทีนะครับ มิลลิวินาทีนะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมจะหน่วงไว้ในรูปของ second นะครับ ก็คือเป็นวินาทีที่ 3 วินาทีนะครับ เสร็จแล้วเมื่อครบ 3 วินาทีแล้วนะครับ ผมก็จะให้มัน callback นะครับ ไปใช้ตัว navigator ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า navigator put นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกดแทนเรานะครับ ปกติเวลาเรากดนะครับ เราก็จะทำการ on press ใช่ไหมครับ เพื่อกด แต่ว่าตัวฟังก์ชัน callback เองนะครับ มันจะทำการ call มาที่ navigator.push นะครับ ซึ่งมันจะกดให้เราอัตโนมัตินะครับ เมื่อครบเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ ซึ่งตัวเวลาที่กำหนดไว้ก็ 3 วินาทีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะทำการ route นะครับ ทีนี้ผมจะ route มันไปที่ material นะครับ ผมจะใช้ material route นะครับ material route page นะครับ route ไปที่ ผมจะ route ไปที่ตัวไฟล์ที่ผมสร้างไว้ข้างล่างนะครับ ชื่อว่า second นะครับ page นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่มันอยู่ข้างล่างนะครับโอเค เดี๋ยวจัดหน้าดีๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายโค้ดให้ฟังนะครับ โอเค อันนี้อยู่ข้างล่างนะ โอเคมาแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อหน้านี้มันทำงานนะครับ ตัว first screen ทำงานนะครับ ตัว main ทำงานก่อน แล้วก็ home นี่ call มาที่ first screen นะครับ first screen ทำงานนะครับ ฟังก์ชันแรกที่ทำงานก่อนเพื่อนคือ init state ใช่ไหมครับ init state ก็จะสั่งให้ตัว timer ทำงานนะครับ ตัว timer ก็จะใช้ widget ตัวหนึ่งชื่อว่า duration นะครับ หน่วงเวลาไว้ 3 วินาที เสร็จแล้วเมื่อครบ 3 วินาทีนะครับ มันก็จะ call back มาที่ navigator.push นะครับ ก็คือมันจะทำการกดให้เราอัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วมันก็จะใช้ material page route ไปที่หน้า second page ก็คือหน้าข้างล่างที่เราตั้งไว้นะครับ นี่คือการทำงานของมันนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะโหลดหน้านี้ขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเรามาลองรันดูนะครับ ว่าผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ ต่อไปผมจะทำการรันใหม่นะครับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ